สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีรายงานข่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ โดยทางด้านผู้ว่าการเมืองเบลโกรอด ซึ่งเป็นเมืองชายแดนของรัสเซียนั้น ได้มีการออกมาเปิดเผยนะครับว่าเกิดเหตุไฟไหม้ที่คลังอาวุธในเมืองเบลโกรอดขณะที่เมืองใกล้เคียงก็ระบบป้องกันทางอากาศยิงโดรนที่บินเข้าสู่น่านฟ้าตกลงมาสองลำด้วย ผู้ว่าการเมืองเบลโกรอดระบุผ่านเทเลแกรมบอกว่าจากข้อมูลเบื้องต้นคลังอาวุธในหมู่บ้านสตารายาเนลิดอฟกาห่างจากชายแดนยูเครนราว ยี่สิบ กิโลเมตรเกิดไฟไหม้ขึ้นอย่างไรก็ตามเนี่ยเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้แล้วและไม่มีพลเรือนได้รับบาดเจ็บหรือเกิดความเสียหายกับอาคารที่พักอาศัยแต่อย่างใดอย่างไรก็ตามนั้นยังไม่มีความชัดเจนเกี่ยวกับสาเหตุของไฟไหม้ครั้งนี้ ในวันเดียวกันนะครับผู้ว่าการแคว้นเคิร์สและโวโนเซสแคว้นใกล้เคียงที่มีชายแดนติดกับยูเครนก็ระบุนะครับว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศสามารถยิงโดรนตกลงมาสองลำอย่างไรก็ตามไม่ได้มีการเปิดเผยถึงแหล่งที่มาของโดรนทั้งสองลำว่ามาจากส่วนไหน ในวันเดียวกันนั้นหน่วยงานความมั่นคงภายในของรัสเซียหรือว่า เอฟ เอส บี ก็ระบุนะครับว่ามีการควบคุมพลเมืองชาวรัสเซียเอาไว้สองรายในข้อหาเตรียมที่จะก่อวินาศกรรมกับโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมในเมืองเบลโกรอดด้วยโดยเปิดเผยว่าผู้ถูกจับกุมเป็นกลุ่มผู้สนับสนุนนาซีในยูเครน นอกจากนี้แล้วเนี่ยครับยังมีความเคลื่อนไหวนะครับจากทางด้านในส่วนของกระทรวงกลาโหมของรัสเซีย พลตรีอิกอร์ โคนาเชนคอฟ ได้แถลงนะครับว่ากองทัพของรัสเซียนั้นได้เปิดปฏิบัติการโจมตีและก็ทำลายเป้าหมายทางทหารของยูเครน แปดสิบเจ็ด แห่งภายในระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในวันอังคารที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยสามารถที่จะสังหารสมาชิกกองกำลังฝ่ายศัตรูมากกว่า ห้าร้อย ราย นับตั้งแต่เกิดสงครามในยูเครนปะทุขึ้นมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กองทัพรัสเซียนั้นยืนยันการทำลายเครื่องบินรบของยูเครนไปแล้วจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ลำ เฮลิคอปเตอร์อย่างน้อย หนึ่งร้อยสิบ ลำ อากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนอย่างน้อย ห้าร้อยแปดสิบสาม ลำ รถถังอย่างน้อย สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก คัน ปืนใหญ่อีกจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด กระบอกและก็ระบบขีปนาวุธจากพื้นสู่อากาศอีกอย่างน้อย สองร้อยหกสิบเก้า ชุด นี่เป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับเรื่องนี้ก็ยังมีความน่าสนใจน่าติดตามอยู่สถานการณ์ความขัดแย้งนั้นเวลานี้เนี่ยก็จะเห็นว่า เหมือนว่าในส่วนของรัสเซียนั้นกำลังถูกโต้กลับเมืองชายแดนหลายจุดหลายแห่งนั้นเนี่ยครับตอนนี้ก็กำลังถูกกระทำอย่างต่อเนื่อง ก็รอดูนะครับว่าสถานการณ์ ที่มันเกิดขึ้นนั้นเนี่ยมันจะนำไปสู่เรื่องของการยุติความขัดแย้งได้อย่างไรล่าสุดนั้นทางด้านอันโตนิโอกูเตเรสเลขาของสหประชาชาติก็เดินทางไปที่ ในส่วนของกรุงมอสโกประเทศรัสเซียเพื่อเจรจากับทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเบื้องต้นนั้นข้อสรุปก็คือจะมีการเปิดเส้นทางมนุษยธรรมในเมืองมาริอูโปนะครับในขณะที่ทางด้านเลขาของสหประชาชาตินั้นจะเดินทางต่อไปที่กรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครนเพื่อไปคุยกับผู้นำยูเครนเช่นเดียวกันเพื่อที่จะหาข้อยุติความขัดแย้งที่เกิดขึ้นครับ